สวัสดีครับตอนนี้กับช่อง JAIJAI1125 นะครับ ตอนนี้ก็ครบรอบ 500 sub เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้ครบก่อนหน้านี้แล้วแหละ แต่ก็ขอขอบคุณทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ ที่เราผ่านมากว่า 10 เดือนนะครับ ตั้งแต่ ปีที่แล้วช่วงโควิด คลิปแรกเป็นคลิป Clash of Clans นะครับ ซึ่งเดี๋ยว 500 sub เนี่ยเราก็จะมากลับเล่น Clash of Clans อีกครั้ง แล้วก็ในอนาคตก็จะมีกิจกรรมฉลองแล้วก็พัฒนาไปเรื่อยๆครับ ตอนนี้เราก็มาถึงครึ่งทางกันแล้วนะ เดี๋ยวถึง 1,000 sub ก็จะอัปเกรดให้มันสูงกว่านี้เข้าไปอีก ก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ แล้วก็ขอบคุณคนที่ติดตามแล้วนะครับ มาเดี๋ยวเราหาบ้านตีกันสักหน่อย ซึ่งบอกเลยว่าการทำ YouTube มันก็ค่อนข้างจะ ใช้เวลานานแล้วก็ยากครับ ซึ่งผมจะพยายามทำคลิปลงทุกๆวันนะครับ คือจะพยายามไม่ให้เว้นสักวัน หรือไม่อาจจะเว้นแค่ช่วงสอบครับ เพราะจริงมันไม่ว่างจริง ประมาณนั้นนะครับ ก็จะพยายามทำลงทุกวันนะครับ แล้วก็พยายามตัดต่อให้มันดีขึ้นนะ จากที่คลิปแรก ไม่มีเสียงไม่มีอะไรทั้งสิ้น และณตอนนี้ที่ตัดต่อเพิ่มมา หลายอย่างครับ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามมาโดยตลอดนะครับ กว่า 10 เดือนแล้ว ผมมีเป้าหมายที่จะครบ 1,000 ซับ ในอีกสัก 3-4 เดือนก็ได้ ประมาณนั้นนะครับ แล้วก็เดี๋ยวก็จะมีกิจกรรมแจกรหัสมาอีกนะครับ ไม่ต้องห่วง มีมาอีกแน่ๆ ต้องรอหน่อยนะครับ ก็ส่วนใครต้องให้ผม แคสเกมอะไรนะครับ คอมเมนต์ได้นะครับ หรือว่าอยากมาพูดคุยหรือสอบถามอะไรรายละเอียดชัดๆนะครับ ลิงก์ Discord อยู่ใต้คลิปนี้ครับ เข้ากลุ่มมาได้ ในกลุ่มนี้มีสมาชิกอยู่ 60 คนนะครับ Discord JTNI Kingdom โอเคมา เปิดมาครับ Set Queen Walk เราก็แค่ลง Queen ไป แล้วก็ใส่นางฟ้ารัวๆ ผมตัดซ้ายครับ แล้วเดี๋ยวตัดขวา ผมจะให้ Queen เขาเข้าตรงกลางนะครับ ยังพอจำเบสิกพื้นฐานได้อยู่ของเซตนี้ เล่นบ่อยครับเซตนี้ มันเล่นง่าย แค่ตัดซ้ายตัดขวาตรงเข้ากลางจบ แล้วเดี๋ยวก็รอดูว่าจะไหวหรือเปล่า แช่ไปครับตรงกลางเรียบร้อย บึ้ม ยิว กดวาเล่นไปครับ Clash of Clans ID นี้นะครับเล่นมา3ปี เอาจริงผมมีอีก ID หนึ่งนะที่เล่นมา ตั้งแต่เกมเปิดครับช่วงแรกๆช่วงปีแรกมึงที่เกมเปิด อันนี้เป็น ID ที่2 ID แรกมันหาย ID 2นี้เล่นมา3ปีกว่าครับ ถ้าท่านผู้ชมเห็นก็อาจจะเป็นทรงรัด Town Hall นึงครับ เผื่อใครไม่เข้าใจรัด Town Hall ก็คือ ไม่ได้อัพจนตันนะครับไปอัพ Town Hall เร่งไป อีกบ้านหนึ่งก่อนเปลี่ยนศาลากลาง ไปอีกขั้นหนึ่งก่อนโดยที่ยังไม่ได้อัพ เยอะเท่าไหร่ แปลว่าอัพอย่างอื่นน้อยครับแต่ไปอัพศาลากลางให้มันเยอะ ประมาณนั้นครับ บ้านแรกตีแบบ easy เดี๋ยวต่อไปเซตที่2นะครับ ก็จะเป็นสายอิเล็กโตนะ แล้วก็ผมก็ยังไม่รู้นะว่า ไอ ตัวใหม่เนี่ย มันทำอะไรได้ ไอโครงกระดูกเนี่ย ที่ลองจะใช้มามันจะยิงอะไรสักอย่างนี่แหละไม่ได้ดูนะเนี่ย เอามาลองเล่นเฉยๆครับว่าเพราะเห็นมันเป็นสายอากาศเนี่ย เลยเอามาลองเล่นดูครับ ซึ่งตอนนี้ครับก็มีคลิปดองอยู่ 2-3 คลิปนะครับ ที่ยังตัดกันไม่เสร็จ ก็อาจจะพรุ่งนี้อาจจะไม่ได้ลงคลิปนะครับอาจจะลงไม่รู้ เพราะเดี๋ยวจะตัดคลิปอีกคลิปหนึ่งนะครับ เป็นคลิปของ JT ใน Kingdom นะครับเป็นคลิปตอบคำถามครับอะไรว่าโคตรเดือดชิงเงินรางวัล มูลค่าสูงนะครับ บอกเลยว่าสุดยอดมากๆซึ่งคลิปนั้นยาว2ชั่วโมงผมกำลังตัดอยู่ อีกคลิปหนึ่งก็ กำลังตัดเหมือนกันนะครับเป็นคลิปไปเที่ยว พัทยา อันนี้ครับ ID ที่ เก่ามากๆ แต่มันไม่ได้เข้าเกมไงมันเลยอาจจะไม่เห็นแบบพวกแบบ ไอ้พวกต้นไม้อะไรแบบเนี้ย ID นี้สร้างมาตั้งแต่ ช่วงปีแรกครับแคนเกิดมันอาจจะยังไม่ถึงนะว่าดิ ยังไม่ถึงครบรอบ1ปีทำครับ ID นั่นนะมา ตัดภาพมาบ้านถัดไปครับ เปิดมาด้วยบอลลูนกันแล้วกันเช็คระเบิดดำนะครับ ตรงแกนวาเดนไปก่อนตรงกลางครับแล้วก็โปรยมังกรนะครับ เซตนี้เล่นง่ายที่มันโปรยนะครับไม่ต้องตัดอะไรทั้งสิ้นโปรยเลยแล้วก็บูทให้มันเข้าในให้เร็วที่สุด แล้วก็ใช้เดี๋ยวทั้งคาวลงกลางครับ แล้วก็บึ้มตรงกลาง เดี๋ยวปล่อย King Queen รอบๆครับ ง่ายๆ ถ้าใครอยากให้ผมทำ Clash of Clans ต่อ หรือไม่ชอบก็ คอมเมนต์มาได้นะครับ ไม่ได้ว่า อยากให้ผมสอน Set of Clash of Clans ก็ได้นะ เรียบร้อยครับ ง่ายๆ ตานี้ ชิวๆ ก็ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ จะเป็นคลิปอะไรรอติดตามดู และขอขอบคุณทุกคนที่ support กันมาโดยตลอดนะครับ ผ่านเรื่องนู่นนี่นั่นข้อผิดพลาดก็มีในบางคลิป บางคลิปก็ทำดี บางคลิปก็อาจจะมีข้อผิดพลาดบ้าง ก็ขออภัยณที่นี้นะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ